สวัสดีครับ เลขยามเช้านะในคลิปนี้กำหนดให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะแล้วก็ภายในมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ ห้ารูป ห้าสีนะสีฟ้านะสีเทา นะสีแดง สีเหลือง สีเขียว แต่ละชิ้นมีพื้นที่เท่ากันเท่ากับ K แล้วก็ความยาวด้าน ซี จี สิบ เซนติเมตร ให้หาค่าพื้นที่ K ตัวนี้ เริ่มต้นนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสองรูปนี้เห็นไหมความยาวนี้เท่ากัน ความยาวเท่ากันนะพื้นที่เท่ากัน K ส่วนสูงก็ต้องเท่ากันให้เป็นตัวแปร x นะด้านนี้ x ด้านนี้ก็ต้องเป็น k ส่วน x คูณกันได้พื้นที่ k ตัวนี้ก็เหมือนกันนะด้านนี้ x พื้นที่เป็น k ความยาวด้านนี้ก็ k ส่วน x ด้านนี้ x ด้านนี้ x ด้านนี้ สอง เอ็กซ์ งั้นความยาวด้านนี้ก็ต้อง k ส่วน สอง เอ็กซ์ นะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวนะ ความยาวด้านนี้ สิบ เซนติเมตรพื้นที่เป็น k ความยาวด้านนี้ก็ต้อง k ส่วน สิบ นะความยาวด้านนี้กับความยาวด้านนี้เท่ากัน k ส่วน สิบ นะเท่ากับ k ส่วน x บวกกับ k ส่วน สอง เอ็กซ์ k หารตลอดนะแก้สมการได้ค่า x เป็น สิบห้า สิบห้า คูณ สอง เป็น สามสิบ บวก สิบ เป็น สี่สิบ งั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่ทั้งหมดก็เป็น สี่สิบกำลังสอง แบ่งเป็น ห้า ชิ้นก็หารได้ ห้า k ก็กลายเป็น สามร้อยยี่สิบ อันนี้ก็สรุปให้เห็นอีกนะในรูปแบบ นะในสไลด์อันเดียวนะก็ไปเลือกใช้ประโยชน์กันนะ นะจะสอนนักเรียนแบบช้าๆทีละขั้นทีละตอนเนี่ยหรือจะให้เห็นภาพทั้งหมด นะก็ไปเลือกใช้ประโยชน์กัน เอาละเนื้อหาในคลิปนี้ก็สั้นๆแบบนี้นะ พบกับเลขยามเช้าได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ